ในวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นางสาวมณฑา บุญวิสุทธานนท์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมคณะทำงานจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครั้งที่ 1 ปี 2567 โดยมีนางสรรนภา เจนศิลานนท์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียน Watkhaochoengtien Thepาราม พร้อมทั้งผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อกำหนดทิศทางและดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ และสอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาของชาติ เพื่อให้การจัดการศึกษาดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยต่อไป
ข้อมูลตรงนั้นประกอบ สมมตินะ เขาเชิงเทียนส่งภาษาไทย กรณีที่ทางกองการศึกษาทบทวนปรับปรุงแผนนะคะ ถ้าเป็นลักษณะว่าจะให้โรงเรียนส่งแผนฉบับเพิ่มเติมของโรงเรียน ให้แจ้งโรงเรียนล่วงหน้านิดนึง แล้วก็ส่งข้อมูลมาเพื่อให้เอามาเข้า แล้วก็จะได้พิจารณานะคะ ขอบคุณค่ะ